สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Deep Dive ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเจาะลึกกองทุน ETF ตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Invesco S&P International Developed Momentum หรือชื่อย่อ IDMO ค่ะ
ครับผม
เราจะใช้ข้อมูลล่าสุดปี 2025 มาดูกันค่ะ ว่ากองทุนนี้คืออะไร ลงทุนยังไง ผลตอบแทนเป็นแบบไหน ความเสี่ยงมีอะไรบ้าง แล้วก็น่าจะเหมาะกับใครนะคะ
ครับ ก็ตัว IDMO เนี่ยนะครับว่ากันง่ายๆ มันคือ ETF ที่ไปลงทุนในหุ้นของประเทศพัฒนาแล้วอะครับ อย่างเช่นพวกยุโรป ญี่ปุ่น ออสเตรเลียอะไรพวกนี้
อ๋อค่ะ
แต่ว่าจุดสำคัญคือเขาจะไม่รวมหุ้นสหรัฐนะครับ แล้วก็จะเน้นหุ้นที่เป็น large mid cap ที่กำลังมีสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมสูงสุดในกลุ่มนี้ครับ
โมเมนตัมในที่นี้ก็คือหุ้นที่ราคากำลังวิ่งขึ้นแรงๆ อย่างนั้นใช่ไหมคะ
แล้วกลยุทธ์ที่เขาใช้จริง ๆ คืออะไรคะ
ใช่เลยค่ะ ไอเดียหลักๆ ก็คือหุ้นที่มันขึ้นมาแรงแล้วเนี่ย มันมักจะมีแนวโน้มแบบว่าวิ่งขึ้นต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง ส่วนกลยุทธ์ที่ใช้เขาเรียกว่า passive momentum ครับ
Passive Momentum ครับ คือไม่ได้เลือกหุ้นตามใจผู้จัดการกองทุนนะครับ แต่จะลงทุนตามดัชนีอ้างอิงเลย คือตัว S&P World ex-US Momentum Index แล้วกองทุนก็จะมีการrebalance หรือปรับพอร์ตปีละ 2 ครั้งครับ
ปีละ2ครั้งตอนไหนคะ
ช่วงเดือนมีนาคมกับกันยายนครับ เพื่อให้แน่ใจว่ากองทุนยังถือหุ้นที่โมเมนตัมแรงที่สุดตามเกณฑ์ของดัชนีอยู่ตลอด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้ววิธีการคัดหุ้นล่ะคะ ว่าตัวไหนโมเมนตัมแรงสุดๆเนี่ยเขาทำยังไง มีเกณฑ์อะไรบ้าง
เขาก็จะไปดูหุ้นในกลุ่ม Develop Market ก่อนนะครับ แต่ไม่รวมสหรัฐกับเกาหลีใต้นะครับ จากนั้นก็จะคัดเอาเฉพาะหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม 20%แรกที่มีค่าโมเมนตัมทางเทคนิคสูงสุด
20%แรก
ใช่ครับ แล้วพอได้หุ้นมาแล้วเนี่ย การให้น้ำหนักลงทุนก็จะดูจากค่าโมเมนตัมคูณกับขนาด Market Cap ของหุ้นตัวนั้นๆ
อ๋อค่ะ
ทำให้ตอนนี้พอร์ตก็จะมีหุ้นอยู่ราวๆ190ถึง203 ตัวประมาณนี้ครับ
แล้วสัดส่วนการถือล่ะคะ กระจุกตัวไหม
ก็ถือว่ากระจายตัวพอสมควรนะครับ ตัว Top 10 Holdings หรือ 10 อันดับแรกที่ถือเยอะสุดเนี่ย รวมๆกันก็ประมาณ 26%ของพอร์ตเองครับ
มีตัวอย่างไหมคะว่ามีหุ้นอะไรบ้างพอจะคุ้นชื่อกันไหม
มีครับ มีชื่อที่น่าจะคุ้นๆกันอยู่อย่าง SAP บริษัทซอฟต์แวร์ใหญ่ของเยอรมัน HSBC ธนาคารใหญ่ หรือ Royal Bank of Canada ครับ แล้วก็มีแม้กระทั่ง Spotify หรือ Rolls-Royce ก็ติดเข้ามาด้วยในช่วงนี้
โอ้โห น่าสนใจมีหุ้นหลากหลายเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรื่องสำคัญเลย ผลตอบแทนค่ะ เทียบกับดัชนีอย่าง MSCI EAFE นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าดูข้อมูลล่าสุดปี 2025 นะครับ ผลตอบแทนช่วงสั้นถึงกลางนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างโดดเด่นเลย
เหรอคะ
ครับ อย่าง YTD หรือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย IDMO ทำไปได้ประมาณ 17.3%ในขณะที่ Benchmark ได้ราวๆ 19.5%
โอ้ ต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ หรือถ้าย้อนหลังไป 5 ปีเฉลี่ยต่อปีเนี่ย IDMO ก็ยังนำอยู่ที่ประมาณ 16.0%เทียบกับ Benchmark ที่ 11.16%ต่อปีครับ
อือหือ ชนะชัดเจนเลยในระยะ 5 ปี แต่เหมือนจะมีข้อมูลระยะยาวด้วยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
มีครับ แล้วตรงนี้ก็น่าสนใจเพราะมันสะท้อนธรรมชาติของกลยุทธ์โมเมนตัมได้ดีเหมือนกัน คือถ้าย้อนไปไกลๆเลย ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนประมาณปี 2012 ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีของ IDMO จะอยู่ที่ประมาณ 8.1%
ค่ะ
ส่วน Benchmark อยู่ที่ 6.9%
อ้าว ส่วนต่างน้อยลงเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ จะเห็นว่าพอเป็นระยะยาวมากๆเนี่ยส่วนต่างมันน้อยลง คือมันบอกเราว่ากลยุทธ์โมเมนตัมเนี่ยมันเก่งในการจับจังหวะคลื่นที่กำลังมาแรงๆ
ค่ะ
แต่คลื่นมันไม่ได้มาตลอดเวลา ถ้าตลาดมันผันผวนหรือแบบกลับทิศแรงๆเนี่ย บางทีมันก็อาจจะตามไม่ทันเท่าไหร่ ทำให้ระยะยาวมากๆ ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้ทิ้งห่างตลาดมากเข้าช่วงที่โมเมนตัมมันมาพอดีพอดีเนี่ยครับ
เป็นข้อสังเกตที่สำคัญมากเลยค่ะ แล้วข้อมูลอื่น ๆ ที่ควรรู้ล่ะคะ อย่างค่าใช้จ่ายหรือปันผลมีไหมคะ
มีครับ ค่าใช้จ่ายหรือ expense ratio เนี่ยอยู่ที่ 0.25%ต่อปี
0.25%
ครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าสูงกว่าพวก ETF ที่ลงทุนในตลาดเดียวกัน แต่เป็นแบบ passive ปกติ อย่างเช่น VOOA ที่อาจจะถูกมาก ๆ แค่ 0.03%อะไรแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ ก็ต่างกันพอสมควร
ครับ ส่วนเงินปันผลก็มีจ่ายอยู่นะครับ ประมาณ 1.9%ถึง 3.3%ต่อปี แล้วแต่ช่วงเวลาและแหล่งข้อมูลครับ ขนาดกองทุนหรือ AUM ก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลย ประมาณ 1.47 พันล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ แล้วมีค่าเบต้าด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าน่าสนใจ
ใช่ครับ ค่าเบต้าอยู่ที่ประมาณ 0.80 ซึ่งมันบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย กองทุนนี้ผันผวนน้อยกว่าตลาดโดยรวมเล็กน้อยนะครับ
แถมยังได้ Morning Star Rating ตั้ง 5 ดาว ทั้งระยะ 3 ปี 5 ปี 10 ปี ในกลุ่ม Foreign Large Blend ด้วยนะคะ แบบนี้ก็ดูน่าเชื่อถือดี แต่เรื่องความเสี่ยงล่ะคะ มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหม
ความเสี่ยงหลักๆ เลยก็มาจากตัวกลยุทธ์โมเมนตัมเองนี่แหละครับ
ยังไงคะ
คือหุ้นที่มันวิ่งขึ้นมาแรงๆ เนี่ย เวลาลงมันก็อาจจะแกว่งแรงได้เหมือนกัน ผลตอบแทนในอดีตมันก็ไม่ได้การันตีอนาคตอยู่แล้ว แล้วจุดสำคัญคือ ถ้าเกิดโมเมนตัมมันหมด หรือตลาดมันเปลี่ยนทิศทางแรงๆ เนี่ย หุ้นกลุ่มนี้ก็อาจจะปรับฐานแรงกว่าตลาดได้
อ๋อ ค่ะ เข้าใจได้
นอกจากนั้นก็มีการที่ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนหุ้นในพอร์ตบ่อยๆ ตามโมเมนตัมที่เปลี่ยนไป อันนี้ก็ทำให้มีต้นทุนแฝงจากการซื้อขายสูงกว่าพวกกลยุทธ์ที่ซื้อแล้วถือยาวๆนะครับ
ค่ะ
และแน่นอนก็ต้องมีความเสี่ยงเรื่องการลงทุนในต่างประเทศทั้งค่าเงิน การเมือง เศรษฐกิจอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อืม ด้วยความเสี่ยงเฉพาะตัวแบบนี้ก็แสดงว่าอาจจะไม่ใช่กองทุนสำหรับทุกคนหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ คิดว่า IDMO อาจจะไม่เหมาะกับการเป็น core holding หรือว่าการลงทุนหลักในพอร์ตระยะยาวเท่าไหร่
แล้วเหมาะกับใครมากกว่าคะ
น่าจะเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการเพิ่มส่วนผสมของหุ้นโมเมนตัมในตลาดพัฒนาแล้วที่ไม่รวมสหรัฐเข้าไปในพอร์ต หรืออาจจะใช้เป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์หรือ tactical นะครับ
Tactical
ครับ คือใช้จับจังหวะตลาดในช่วงสั้นถึงกลางมากกว่า แต่ก็ต้องยอมรับความผันผวนที่อาจจะสูงขึ้นได้ เพื่อแลกกับโอกาสรับผลตอบแทนที่สูงขึ้น แล้วก็อาจจะเหมาะกับคนที่อยากได้กระแสเงินสดจากปันผลบ้างนิดหน่อยด้วยครับ
แล้วคนที่ไม่เหมาะเลยล่ะคะ คือกลุ่มไหน
ก็คงเป็นนักลงทุนสาย Passive จ๋าๆเลย ที่ชอบถือกองทุนนิ่ง ๆ ยาวๆ ไม่ชอบความผันผวนมาก กังวลเรื่องการปรับฐานเรื่องแรง หรือคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องค่าธรรมเนียมถูกๆ เป็นหลักนะครับ เพราะ 0.25%นี่ก็ถือว่าไม่ถูกนัก ถ้าเทียบกับ ETF พื้นฐานทั่วไป
ค่ะ ชัดเจนค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องความน่าเชื่อถือของผู้จัดการกองทุนอย่าง Invesco ล่ะคะ
อ๋อ Invesco นี่เขาเป็นบลจใหญ่ระดับโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงด้านพวก Factor Investing หรือ Smart Beta เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ
การที่กองทุน IDMO ได้เรตติ้ง 5 ดาวจาก Morningstar แล้วก็มีขนาด AUM ที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ย ก็เป็นปัจจัยที่ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือ แล้วก็เรื่องสภาพคล่องในการซื้อขายได้ดีครับ
โอเคค่ะ สรุปได้ชัดเจนเลยนะคะว่า IDMO เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจตัวหนึ่งสำหรับใช้เจาะตลาดหุ้น Developed Markets นอกสหรัฐ โดยเน้นหุ้นที่มีโมเมนตัมสูง ซึ่งก็ให้ผลตอบแทนที่โดดเด่นได้ในบางช่วงเวลาจริง ๆ แต่ก็ต้องแลกมากับความผันผวนและความเสี่ยงเฉพาะตัว เหมาะกับการใช้ในเชิงกลยุทธ์ หรือ tactical มากกว่าการถือลงทุนยาวๆ
ใช่เลยครับ และสิ่งที่อาจจะชวนให้ขบคิดต่อยอดจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ด้วยธรรมชาติของกลยุทธ์โมเมนตัมที่มันต้องอาศัยการจับจังหวะ แล้วก็มีการหมุนเวียนเปลี่ยนหุ้นค่อนข้างบ่อยเนี่ย
ค่ะ
คำถามสำคัญที่นักลงทุนอาจจะต้องถามตัวเอง หรือหาคำตอบให้ได้ก็คือว่า แล้วเราจะใช้สัญญาณอะไร หรือปัจจัยอะไร มาช่วยตัดสินใจว่าเมื่อไหร่คือจังหวะที่เหมาะสมจริง ๆ ในการเข้าลงทุน หรือว่าควรจะขายทำกำไรออกจากกองทุนลักษณะนี้ อันนี้น่าจะเป็นความท้าทายที่น่าสนใจสำหรับคนที่สนใจกลยุทธ์แนวนี้เลยครับ